สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอ้โห หนูจะมาก็ห้องมา คือวันนี้นะครับเราอยู่กับ Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า part สามนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วที่มันมีซับไตเติลผมไม่รู้มีเปล่าวะมาดู ซับไตเติลเนี่ยนะ ไม่รู้ว่ามันมีป่ะครับซับไตเติลเวอร์ชันนี้ โอเคไม่มี นั้นคลิปนี้เรามาดูกันเลย เริ่มต้นจากตรงนี้ ที่ พี่ทีวี ได้ ได้ ได้แล้วก็ไม่รู้ได้ออกมาจากไหน เอ้ยปิดซับปิดซับปิดซับก่อน เมื่อกี้เขาพูดว่าแผนสมุดมันไม่เหมือนสำเร็จ
You are all important to me.
ฉันคิดว่ามันไม่ดี คือยังไงอะ คือยังไงวะ อุ้ย ทีวีแมน นายไม่มีทางหนี แล้ว อืม นายแย่แน่ โอ้ย พอ พี่พอบี้ พอบี้ พอ พอบี้พอบี้พอบี้อะไรดี ที่จริงผมชื่อว่า ว่าพี่บอดี้ เดี๋ยวเพิ่งพี่บอดี้ เวลดาบมาจากไหน ใช่ปะผมไม่รู้ว่ามันมีไอ้นี่คือ ไหน จะตาย เอ้ย ยังไม่ตาย อุ้ยมีมี แล้วพี่เจเอ ไม่ได้ใช้อะไรอะ มาแล้ว Skibidi Toilet นี่ อุ้ย ดูดิ
What was that?
นั่น คืออะไร เกิดอะไรขึ้น
Or it was a delivery
เราห้องรีบหนีไป
I don't
จากสปีกเกอร์แมนเลยเราเห็นทางสปีกเกอร์แมนแล้ว
Viscera.
เราห้องรีบหนี
Cameras would detect any spy.
สามารถทำอะไรได้กับตอนนี้ฮะ ปิด ลำคาญจริง ทำไมพี่โพบีพี่ พี่พี่พี่ วี ไอ พี ขอไม่พูดดีกว่าเรียกว่าพี่สปีกเกอร์แมนแล้วกันเสียงเหมือนสปีกเกอร์แมน ตอนนี้ฉันเจอ
Must be more tracking devices.
ใน
Find them all.
อยู่ตรงนั้น ไอ้ระเบิดตายไปเถอะ อ๋อมันคือสิ่ง ที่ตามมาใช่ไหม อ๋อผมก็ว่าอยู่ทำไมทีวีแมนตามมาได้เพราะว่า ไอ้พังตูด
Is that all?
กวนหัวนายไง จริงเหรอเฮ้ยโอ้โห
Let's get out of here.
รีบหนีก่อนดีกว่า ไม่คิดเลยนะว่าทีวีแมน โอ้โห เฮ้ย เครื่องมือหรืออะไรครับ อ๋อกรงเล็บของทีวีแมน
Let's me on sword.
นั่น นอน ต้อง อือไฟ นี่แค่มีเสียงคำว่าไฟอุ้ย พี่โพลี่ อย่าบอกว่าที่ทีวี เฮ้ยดูดาบนี่ใหญ่มาก
This is
นี่คือโลกของพระเจ้า นายไม่ควรอยู่ที่นี่มากกว่า อุ้ย เฟเจอรี่เหรอใช่ไหม ไม่รู้นะครับ คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยเห็นแล้วผมเห็นตั้งแต่ตอน อี พี ที่เจ็ดสิบแปด มันเหมือนเครื่องหรือใครพามันว้ามาก่อนอุ้ย มีแมนว้ามาแล้ว อืมอืม เราต้องใช้ห้องรักษาก่อน อุ้ยพี่พอลี่แขน ตัวหักเลยอะ อุ้ย ด็อกเตอร์ หัวหน้าของทีวีแมน อุ้ยฐานทัพสปีเกอร์แมนเหรอ ฐานทัพใครอ่ะไม่รู้ผมไม่รู้น่าจะฐานทัพสปีเกอร์แมนแล้วมั้งไม่มีฐานนี่ไงเห็นปะ นี่ทุกคนทุกคนทุกคนย้อนกลับไป เมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมรูปปั้นรูปปั้นรูปปั้นเห็นไหม รูปปั้นของเอ่อ เพื่อนที่นี่ มันยังไม่ตาย ไม่หรอกผมไปหาข้อมูลมาแล้วคนนี้ก็คือคนที่ใส่กล้องอีกคนนึงนะครับแล้วเขาก็เป็นผู้หญิง ไม่รู้ว่าใช่เขาล่าแบบคนนั้นเปล่า นี่มันคาเมล่ามูเมนไม่คนละคนนะ เข้าใจผิดนะอันนี้คนละคนนะ แต่กล้องฉันจับได้ นายพูดเรื่องอะไร เออ อ๋อพี่กำลังพูดอะไรนี่คือฐานซับสปีเกอร์แมนผมไม่รู้นะครับ เออเออ ทำไมไม่ปล่อยง่ายเลยวะ เพื่อนฉันไม่ไหวแล้วดูกล้องฉันสิ เสียงมันคุ้นๆ คือเสียงสิ่งที่เราคิดมาโดยตลอด มันต้องกลับมาแล้วแหละ สิ่งที่เราอยากคิดสิ่งนี้มากที่สุดก็คือ นั่นก็คือ ก็คือ Titan Speakerman ได้ออกล่าแล้ว เฮ้ย Titan Speakerman ออกมาแล้ว นายพร้อมจะแก้แค้นยัง ฉันไม่รู้ เราต้องรีบแก้แค้นด่วน ฉันพร้อมแก้แค้น
The new Skibidi Toilet toys are here.
เออ
Take aim with the Plunger Blaster.
ไม่อยากเล่นอ่ะ
Bring the battle to life with six-inch deluxe action figures.
ผมเล่น ได้
And customize non-stop chaos with Skibidi modifiers.
ได้
The Skibidi Toilet Toy Collection.
ได้มากเลยทุก คน
Available at Walmart, Target, and more.
ขอตัวลาแค่นี้แหละครับ